ตอนที่แล้ว เฮ้ยใครทำใครทำเพื่อนฉันใครทำ ข้าเอง ใครพูดวะน่ะเฮ้ย เรียกว่าจะเอ้า ข้าไปล่าแมนมึงทำอย่างนี้กับเพื่อนกูได้ไง
หมั่นไส้เฉยเฉย
มันไส้เฉย อะไรวะเนี่ย มันไส้เพื่อนฉันทำไมเนี่ยเพื่อนจะศพเน่าไปแล้วเนี่ย
อยากให้มันเน่าตายเฉย
อยากให้มันเน่าตายเฉย มึงบ้ามันเนี่ยมึงฆ่าเพื่อนกู เพื่อนกูเป็นผลไม้นะเว้ย ยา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  เฮ้ยไอ้เจ้าไดโนเสาร์น้อยที่ฉันเลี้ยงมา10 ปี ในที่สุดนายก็มา
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ยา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  นั่น
ไอสัตว์สกปรก
ยายายา
แน่จริงก็เข้ามาดิวะ
ยายา
โอ้ยเจ็บ
นี่เปิดมามัน ดูเดือด เลือดพล่านขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้ my god ง่า
ฉันตายแล้วแหละ
อะไรวะเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวฉันพานายไปส่งโรงพยาบาลนะ
ไม่ออก
เพื่อน
โอ้ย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 โอเค
เฮ้ยฉันลืมไปว่าฉันมียานี่หว่าเดี๋ยวฉันหยิบให้แป๊บหนึ่ง นี่เพื่อนฉันมาได้แล้ว นี่ยาที่ฉันเตรียมไว้ ชิบ เป็นไงบ้างหายดีไหมเนี่ยเอาเก็บยากัน
เออ ฉันกลับมาหายดีแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยหัวโอ้ยกระดูกหัก
โอ้โอเคฉันหายปกติแล้ว โอ้
โอ้เยี่ยมมาก ทีนี้คนอื่นเขาจะเชื่อพวกเราไหมเนี่ยว่าพวกเราผ่านอะไรมามั่งเนี่ย
ฉันว่าเสียงอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ไหนวะเนี่ยไหนขอดูซิ นี่มันอะไรนะฮะ เติด เติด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 โอ้เวรกรรมแล้ว
อะไรล่ะเพื่อน
นะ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 ดูนี่นี่เดี๋ยวฉันเอามาให้ดู เยอะเพื่อน โคตรตกใจเลยฉันโมโหเลยเนี่ย
เพื่อนแล้วไหมกูดูสิ ไหน
เออฉันปล่อยให้อ่ะ ไป
ไหนวะ กับด้านแป๊บ เฮ้ย นายนี่เพ้อเจ้ออะไรวะเออ ว้า ไอ้พวกบันไลนี่ไอ้พวกประสิทธิ์ประไส
สิ่งที่ทั้งสามคนเห็นตืด ตืด ตืด
เอ้าฉันลืมไปไม่เป็นไรเพื่อน
ทำไมนายถึงพูดอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจนายเลยจริงๆพวกเรามีหุ่นยนต์แค่ตัวเดียวนะ
ไม่เป็นไรฉันมีแผนสำรองเสมอ
นายไม่ใช่หัวหน้านายต้องมีแผนสำรองด้วยเหรอ
เป็นหัวหน้าไม่หัวหน้าก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่เราหัวหน้าด้วยก็ต้องมีแผนสอง แผนรอง
ไหน
นี่ เดี๋ยวฉันจะ เอาแท็บเล็ต แท็บเล็ตปิ้ว มานี่ แล้วก็ เปิด
โอ้ยแสบตา
นายต้องทนหน่อยนะมันจะได้ก๊อปปี้ร่างคนนาย
โอเคโอ้ย โอ้ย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 ทำไมแสงมันหนาวจังเลย
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆไว้ค่อยๆไว้
ทนไม่ไหวแล้วกูหนาว
อ่ะโอเคก๊อปปี้เสร็จแล้ว
อ้าว ไหนล่ะร่างโคลนของฉันน่ะ
เดี๋ยวมันก็มาแป๊บหนึ่ง
สวัสดี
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 เสียงทำไมมันแบบมันซ้อนกันเลย ไม่ต้องห่วงแผนนี้ใช้ได้ผลเสมอ
ฉันรับรอง300 ล้านเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่รอด
พูดบ้าอะไรไปไหนๆก็มีร่างโคลนแล้วล้มได้กันด้วยเนี่ย ฉันว่าคงไม่ได้แล้วนะ2-1ใช่ใช่เมื่อกี้ขอโทษด้วยที่เสียงเงียบแล้วก็เสียงเปลี่ยนด้วย ไม่รู้อะละฉันเอาไงก็ได้2-1
โอเค
โอเค ไปเลยเด้อ ไปไปไปพี่น้องประชาชน ไม่เจ็บกันเลยเหรอวะ กลับบ้านไปนอนละ ไปนี่นายจะทำอะไรนะฉันเบื่อแล้วที่จะได้อยู่บนโลกนี้ฉันจะลาชีพ ไม่นะอย่าทำ <coughs> ไป เพื่อนนายทำให้ฉันไอฉันต้องขอบอกลาเพื่อนเพื่อนฉันก่อน
ตูด ฮัลโหล ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย มีอะไรเหรอ
ฉันลาเลยนะ
นายพูดถึงเรื่องอะไร
แต่บอกทุกคนด้วยว่าฉันจะจบชีวิตตัวเอง
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่
ลาก่อน ฉันดีใจมากที่ได้อยู่กับกลุ่มพวกนาย
ไม่จริง
โปรดติดตามตอนต่อไป